ยินดีต้อนรับสู่ car central รถกระบะดีเซลอีซูซุปี 2026 มาถึงแล้วและกำลังสร้างปรากฏการณ์อันโดดเด่นในโลกของรถกระบะยุคใหม่ รถกระบะยอดนิยมของ Isuzu Generation ใหม่นี้นำเสนอความสมดุลใหม่ระหว่างพละกำลัง ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีขั้นสูงสานต่อประเพณีแห่งความน่าเชื่อถือของแบรนด์ พร้อมกับเพิ่มความประณีตและสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าที่เคย รถกระบะปี 2026 ออกแบบมาเพื่อการใช้งานหนักและการขับขี่ที่สะดวกสบายในชีวิตประจำวัน นับเป็นก้าวสำคัญสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องยนต์ดีเซลของ Isuzu ภายในฝากระโปรง Isuzu Pickup Diesel ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 2.2 ลิตรใหม่ล่าสุดแทนที่เครื่องยนต์ 1.9 ลิตรรุ่นเดิมในหลายตลาดเครื่องยนต์ใหม่นี้ให้แรงบิดที่แรงขึ้น ตอบสนองฉับไวขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการบรรทุกหนัก การผจญภัยแบบออฟโรดและการใช้งานในเมืองการเพิ่มเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดช่วยให้รถกระบะขับขี่ได้นุ่มนวล ตอบสนองฉับไวยิ่งขึ้นพร้อมการเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่น ระบบนี้ยังช่วยเพิ่มแรงบิดในช่วงรอบต่ำ ช่วยให้รถกระบะรับน้ำหนักได้มากขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมัน ด้วยการผสมผสานนี้อีซูซุจึงสามารถเพิ่มกำลังเครื่องยนต์และลดการปล่อยมลพิษ ทำให้รถกระบะรุ่นนี้ยังคงรักษามาตรฐานสมัยใหม่ เช่นยูโร 6D เครื่องยนต์และระบบส่งกำลังใหม่ทำงานร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมบนท้องถนน ผู้ขับขี่จะสัมผัสได้ถึงอัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้น การทำงานที่เงียบขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นรุ่นปี 2026 ได้รับการทดสอบแล้วว่าประหยัดน้ำมันได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง 10%ไม่ว่าจะขับขี่บนทางหลวงหรือบนเส้นทางขรุขระ รถกระบะรุ่นนี้มอบความมั่นใจและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม Isuzu ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานมาโดยตลอด แต่ในปีนี้ Isuzu ได้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการมอบความสะดวกสบายและความประณีตที่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งที่มีราคาแพงกว่าได้อย่างง่ายดาย ในด้านการออกแบบ Isuzu Pickup Diesel ปี 2026 มีรูปลักษณ์ที่เฉียบคมและดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ไฟหน้าเลดและกันชนดีไซน์ใหม่ให้รูปลักษณ์ที่ทันสมัยและบึกบึน ห้องโดยสารยังได้รับการปรับปรุงให้มีความพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้วยวัสดุคุณภาพสูงฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น และระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Isuzu มั่นใจว่ารถกระบะคันนี้ให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่ดีเทียบเท่ากับรูปลักษณ์ภายนอก ด้วยแผงหน้าปัดที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบและเบาะนั่งที่นุ่มสบายยิ่งขึ้นสำหรับการเดินทางไกล ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งด้านที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลัง การปรับปรุงเหล่านี้ทำให้รถกระบะคันนี้ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ยังชาญฉลาดและปลอดภัยอีกด้วย สำหรับผู้ที่ใช้รถกระบะคันนี้เพื่อครอบครัวหรือมืออาชีพ ระบบความปลอดภัยเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ วิศวกรของ Isuzu ยังได้ปรับปรุงระบบช่วงล่างและแชสซีให้ดีขึ้น เพื่อมอบเสถียรภาพและความสะดวกสบายที่ดีขึ้นโดยไม่สูญเสีย DNA ที่แข็งแกร่งของรถไม่ว่าคุณจะลากจูงบรรทุกของหนักหรือขับขี่บนสภาพถนนที่ท้าทายรถกระบะคันนี้ยังคงรักษาสมดุลและแรงฉุดลากที่ดีเยี่ยม แรงบิดของเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ช่วยให้การขึ้นเนินชันเป็นไปอย่างราบรื่น และควบคุมรถได้นุ่มนวลยิ่งขึ้นแม้ในสภาพถนนออฟโรด รถกระบะรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพดีเยี่ยมทั้งบนถนนลาดยางและทางลูกรัง จึงเป็นรถกระบะอเนกประสงค์อย่างแท้จริงสำหรับผู้ขับขี่ทุกประเภท สำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาวางจำหน่าย Isuzu Pickup Diesel ปี 2026 จะเปิดตัว